สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับ VG card shop นะ วันนี้ก็จะมาพบกับคอลัมน์ เด็คอินดี้กับพี่โอปอนะครับ วันนี้ก็จะมาในตอนของ deck Magic World นะ แอสโมได72 เสาหลักนะครับ จอมมารโอเวอร์เทิร์นแอสโมไดนะครับนี่ของที่เสริมมาในชุด X2 นะมีอยู่ 2 แบบนะก็คือจอมมารโอเวอร์เทิร์นแอสโมไดเนี่ยถือว่าเป็นใบที่ทำลาย monster ในสนามคู่แข่งเนี่ยทำลายอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตัวมันเองลงมาก็ได้ทำลาย 1 รอบนะ แล้วก็ยังมี โอเวอร์เทิร์นนะครับที่ช่วยในการโจมตีได้นะ มี penetrate แล้วก็คีบวก 3 นะ ไปใส่ monster ที่มี double attack อย่างนี้ก็ ตีได้นะ ตีได้แรงมาก ๆ เลย double attack penetrate บวกคี3 อันนี้ก็มีจอมมารผู้ล้มมา 7 ครั้งแอสโมไดนะครับ มี move นะเป็น Omnilord นะ พลัง 50,000 กัน 10,000นะ ถูกทำลายสำเร็จดูใบบนสุดของกอง 5 ใบนำ1ใบขึ้นมือที่เหลือลง drop นะครับ ลง drop ไปหมดเลยก็ทำให้เรามีอยู่ใน drop สามารถเลือกใช้การ์ด จากใน drop เข้ามาสนามได้ง่ายๆเนอะ ยิงมันน่าจะเป็น penetrate มากกว่าเนอะ หรือว่าใครอยากจะใส่เป็นจอมมารสองเขาแอสโมไดด้านมืดก็แทนก็ได้นะครับ อันนี้ตำรามนตาเอามาเดลนะครับ เคาน์เตอร์นะ สามารถ rest การ์ดนี้แล้ว call 72เสาหลักเนี่ยบนมือไม่เกิน 1 ใบโดยจ่าย call cost นะครับ เครื่องหมาย rest เนอะมีน้องถามเยอะเหมือนกันไอ้เครื่องหมายนี้คืออะไรก็คือสภาพตีเราจับนอนเนอะก็เหมือนกัน เวลาเราตีเราจับนอนก็คือการ rest อย่างนี้แหละนะทำให้เราตีซ้ำไม่ได้นะครับ แล้วก็หากมี
Okay.
72เสาหลักใบอื่น ต้องออกสนามนะ สามารถนำใบนี้ลง drop เพื่อให้ยังอยู่ในสนามได้ก็คือกันตายได้ทีนึงนะครับเนี่ยใส่ไว้2ใบนะไม่ต้องจ่าย gauge อะไรทั้งสิ้นเลย เนะเป็น item ที่โอเค ใส่ไว้2ใบนะที่อยากจะไปเพิ่มก็เพิ่มได้อีกนะครับ แล้วก็นี่ยังไง จอมมารแอสโมไดต้องทิ้งเยอะอยู่แล้วเนะเราก็ใส่ รักษาการจอมมารวิเนอานะครับ ถ้าถูกทิ้งจากมือ นะถ้าเรามี 72 เสาหลักนะหรือจักรพรรดิสายฟ้าอยู่ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะได้ gauge แล้วเอาใบนี้ขึ้นมือได้นะ นี่ เดนเซ่แอสโมไดนะลงมาได้จั่วใบหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นอันนี้คุณครูจอมมารผู้น่าจดจำแอสโมไดนะ อันนี้อยู่ในชุด SS03 นะครับ ถ้าใครเล่นชุดนี้ก็ลองไปปรับดูกันได้นะ นี่บอกว่านี่ชาลิสเมจิกนะครับ เมื่อเข้าสู่สนามเลือก monster ที่ชื่อต่างกัน 2 ใบจาก drop นะ แล้วสลับการนั้นให้คู่แข่งเลือกนะ คว่ำและสลับเนี่ยก็คือสุ่มว่า เราจะได้ตัวไหนเข้ามาในสนามนะ แต่ต้องจ่ายคอร์สนะ การ์ดที่ไม่ถูกเลือกจะไปยัง drop นะครับ อันนี้ใส่เป็น buddy เลย ในกล่องหนึ่งมี5ใบ อันนี้ต่อไปก็เป็นนักระบำแห่งละครเงาลูซิเอโจนะครับ อันนี้บอกว่าถ้าเกิดมี monster เป็น Magic World ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น 2 หรือสูงกว่าเนอะไซส์จะลด2เนอะอันนี้เอามา combo กับโอเวอร์เทิร์นนะเทวดาลูซิเฟอร์นะนี่บอกว่าก็ double attack เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมีแอสโมไดอยู่จะไซส์ลด 3 เลยนะครับ มีแอสโมไดอยู่ไม่จำเป็นต้องเป็น monster นะแค่การ์ดแอสโมไดอยู่ ความสามารถเด็ดอันหนึ่งก็คือเมื่อการ์ดบนมือเราถูกทิ้ง นำการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน 2 ใบกลับขึ้นมือนะครับโอเวอร์เทิร์นยิงทีหนึ่งอันนี้ก็ บึ้ม บึ้มทีหนึ่งอันนี้ยกขึ้นมือนะอันนี้ยกอะไรได้บ้าง การ์ดเลยนะ ยกอะไรก็ได้นะ
Okay.
monster item ได้หมดนะ อันนี้ทำอะไรได้บ้าง ทำลายการ์ดที่เลือกนะ ทำลายอะไรก็ได้นะทำลายได้ทุกอย่างเลย ก็สายเคลียร์บอร์ดอย่างแท้จริงเลยนะครับ โอเคอ่ะมาดูต่อไปนะ อันนี้ก็เป็น monster ทั้งหมดที่ใส่กันนะครับ อันนี้ต่อไปนะ แอสโมได on stage นะครับ เป็นเวทเซตนะ72เสาหลักไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของ monster นะครับนี่ และเมื่อการ์ดบนสนามคู่แข่งทำลายสำเร็จหรือกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของเราไม่จำเป็นต้องเป็น monster นะความสามารถของอะไรก็ได้นะครับ จะได้ gauge หนึ่งได้จั่วหนึ่งนะครับ ใน turn เราก็ได้ใน turn ศัตรูก็ได้นะจ๊ะเด็กเวทเซตสุดโหดนะต่อไป Devil Reverse นะครับ จ่าย gauge หนึ่งแล้วก็ call 72เสาหลักจาก drop นะโดยจ่าย call cost นะ นี้เอามาบุกได้นะ call แค่ใบเดียว แต่มันเป็นใบเดียวที่ไม่ค่อยจะเป็นใบเดียวเท่าไหร่หรอกนะ ถ้า call ใบนี้ขึ้นมานี่ก็จะได้งอกขึ้นมาอีกทีนึงครับ กำแพงโซโลมอนนะเอาไว้วนกองนะเอาเวทมนต์จาก drop นะใส่2ใบจ่าย gauge หนึ่งจะลดความเสียหายหรือว่า rest บรรยายของเซฟิรอสนะครับ เมื่อเราใช้เวทไปแล้ว ดู2ใบบนกองนะ1ใบขึ้นมือ1ใบเข้า gauge นะครับ เป็นใบเติม gauge ของเราไนท์วันนะ2ใบนะ อยากไปลองปรับเพิ่มจำนวนการ์ดดูก็ได้นะอันนี้มันจะออกจะตันๆ แน่นๆ นิดนึงนะ นี่ never say never นะ ได้2 gauge นะ ถ้าหมดมือแล้วเราจะได้จั่วเพิ่มอีก2ด้วย อันนี้ นี่ damage control นะครับ ใน turn ศัตรูสามารถทิ้งการ์ดมือเพื่อครั้งชีวิตและความเสียหายเนอะ ใน turn คู่แข่งนะทิ้งใน turn คู่แข่งเดียว เนี่ยถ้าทิ้งแล้วมีลูซิเฟอร์อย่างเงี้ยก็จะได้ หรือว่าทิ้ง แล้วมีวิเนอาอย่างเงี้ยก็ได้ขึ้นมือได้ gauge ด้วยเนอะเป็นการทิ้งที่แบบว่าถือว่าคุ้มเลย ถ้ามีลูซิเฟอร์อีกก็ได้ยกเขาขึ้นมืออีกด้วยนะครับ ต่อไปนะ b g SD ทิ้งตัวเองความสามารถของลูซิเฟอร์นี่ก็ทำงานนะครับ ทิ้งตัวนี้จากมือแล้วฝ่ายตรงข้ามโม่กอง2ใบนะ ลบคีตามจำนวนที่โม่กองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น2ใบก็ได้บึ้มด้วยนะ แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ถูกบึ้มอย่างเงี้ยก็ลบคี2ก็ยังถือว่า ถือว่าดีเลยนะแค่ทิ้งอย่างเดียว
Okay.
และได้ยกอีก 2 ทีนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง deck นะ ถ้าอยากจะเพิ่มเติมนะแอดมินแนะนำบีบอีกนะก็มีใบนี้นะ Nice Thunder นะครับ เป็นของจักรพรรดิสายฟ้านะก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ4 life ได้ 2 จั่ว หรือว่าจะได้ 2 gauge นะนี่อยู่ในชุด XTD05 นะครับนะที่อันนี้มันไม่มี XTD05 นะถ้าอยากจะใช้ ก็ใช้เพิ่มได้นะกับใบนี้อีกใบหนึ่ง นะนักซิ่งเอลิกอสนะครับ เมื่อคู่แข่งสั่งตีเนะจ่าย life หนึ่ง แล้ว call นี้ลงช่องกลางนะและย้ายเป้ามา ถ้าถูกทำลายอีกจ่ายอีก life หนึ่งกลับขึ้นมือได้นะอันนี้มาย้ายเป้าเวลาฝ่ายตรงข้ามโจมตี monster เราที่เราไม่อยากจะให้ตายอย่างเงี้ยสมมติว่าซ้ายขวาเรามีแอสโมไดอยู่ช่องซ้าย แล้วมีลูซิเฟอร์อยู่ช่องขวาอย่างเงี้ยฝ่ายตรงข้ามตีมาเราใช้เอลิกอสโดดมานะเอลิกอสโดดมาใช้ความสามารถของแอสโมไดทำงานทิ้ง1ใบ ก็ได้บึ้มได้บึ้มเสร็จแล้วยังได้ยกอีก2แถมการโจมตีย้ายเป้าไปอีกเท่ากับหยุดได้กี่รอบอ่ะ ถ้าโจมตีธรรมดาย้ายเป้ามาก็คือ1รอบนะแล้วก็บึ้ม1ยก2เท่ากับ หยุดไป4ทีนะทำลาย item ได้นะยกขึ้นมือ item ได้ เป็นการย้ายก่อนโจมตี1บึ้ม1ยกขึ้นมือ2นะครับเอลิกอสเอลิกอสนี่อยู่ในชุดของ DEB01 เสริมนะแนะนำไปหาเพิ่มมาใส่ได้อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองมาดู combo กันบ้างนะครับ
เล่นการ์ดแล้วอย่าลืมกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะ
ลืมก่อนจะไป combo ขาดอีกใบหนึ่งนะอันนี้ลืม นี่คุณครูจอมมารสายร็อกลูซิเฟอร์นะครับ เมื่อถูกทำลายสำเร็จได้ gauge ได้ life เนะและเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจากความสามารถของการ์ดได้ Double Attack แต่ถ้าเกิดเข้าจากแอสโมไดจะเป็น Triple Attack ด้วยนะครับนี่เข้าจากแอสโมไดก็คือเข้าจากตัวนี้ เข้าจากความสามารถการ์ดก็คือเข้าจากตัวนี้เนอะ โอเค
Okay.
เอามาดู combo กันเลยดีกว่า อ่ะ อันนี้ก็เป็น combo เริ่มหลัง Charge and Draw นะ มี3 gauge นะครับ ติดตั้ง item นะ แล้วก็ติดตั้งเวทเซตนะ จะไม่ถูกทำลายนะ รวมถึง item แล้วก็ความสามารถของ monster นะไม่สามารถ ทำลายเวทเซตไม่สามารถทำลาย item ได้เลย แล้วก็ลงลูซิเฟอร์จ่าย2 gauge นะ ฮึบ2 gauge ไป นี่อยู่ใน drop ไปละ แล้วก็ ลงนี้แอสโมไดนะ ใช้ความสามารถของแอสโมไดนะครับ ทิ้ง การ์ดหนึ่งใบในมือนะ ทิ้งอันนี้นะทิ้งลงไว้ drop อันนี้บอกว่าเมื่อถูกทิ้งนะ จะได้ gauge หนึ่ง นะแล้วก็ได้เอาขึ้นมือนะ แล้วก็ได้บึ้มหนึ่งใบ ได้ยกขึ้นมือสองใบ เมื่อถูกบึ้มหรือว่าถูกยกขึ้นมือได้ gauge ได้จั่วนะได้ gauge ได้จั่วนะ นี่ตอนนี้มือเรามีประมาณนี้มีอยู่3 gauge นะ ลงเลย เข้าสู่การโจมตีเนอะนับคีอย่างเดียวนะ นี้1คีนะ กดใช้ overturn นะ ใช้ overturn จ่าย gauge เป็น4คีเนอะ4 1 4 4 2 8 8คี อันนี้ก็เป็นอีก1คีเป็น9คี อีก2คีเป็น11 rest นะแล้วก็ call 7 2เสาหลักจากมือได้ใบหนึ่งนะครับ call นี้ แล้วก็ เอา2ใบนี้นะสุ่มถ้าได้ดีที่สุดควรจะเป็นใบนี้ นะปึ๊บ ถามว่านี่ oversize ไหมไม่ oversize นะเพราะว่ามีแอสโมไดอยู่จะไซส์-3เนอะ นี่จะได้ triple attack นะ11บวก triple attack ก็จะ11บวกอีก6 17 18นะ แล้วก็อันนี้จ่าย อีก1 gauge จ่าย1 gauge call 1ใบ call นี้ก็ได้ ปึ้ง ก็20คีเนอะแต่ถ้าเกิดมีอันนี้ใน drop อีกอะ call จากความสามารถของการ์ดเนอะก็ได้ double attack เนี่ยถ้าเกิดมีอันนี้ใน drop อีกตัวหนึ่งต้องเป็นอีกใบหนึ่งนะ สลับกันอะไรเงี้ยก็จะเป็น22คีเนอะอันนี้การ์ดมือเหลืออีกใบหนึ่งด้วยเนอะเป็นการ์ดที่จั่วมาเนอะแอดมินเลือกแค่7ใบเนอะ เลือกแบบนี้เนอะเนี่ย call ปุ๊บแล้วก็ call จ่าย gauge แล้วก็ call นี้ ก็จะเป็น22คี ลองไปปรับกันดูได้นะนี่ก็เป็น combo เนอะแอสโมไดตี22คีใน turn เดียวนะครับ ก็ ถามว่ามือต้องป๊อกมากไหมจริงๆอ่ะใช้แค่นี้ก็จบ10คีแล้วอ่ะนะ10 damage แล้วเคลียร์สนามได้3ตัวใช้แค่2ใบนี้น้องๆคนไหนคิดได้มากกว่า22คีนะกับการ์ดบนมือแค่7ใบนะก็ลองดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอนะครับกับ เด็คอินดี้กับพี่โอปอนะตอนแอสโมไดนะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ